ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมก็ อ่าวันนี้ทักทาย เช้าวันอังคารเนาะเพื่อนพี่วันทำงานเนาะ ก็ ตื่นแล้วครับผมแต่ยังไม่ตื่นร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เหมือนเช่นเก่าเช่นเดิมนะเพื่อนพี่เนาะ ก็ได้กับข้าวแล้วครับผมนี่ได้กับข้าวแล้ว นี่ก็ผัดเครื่องในไก่เนาะเพื่อนพี่ผัดเครื่องในไก่แล้วก็ข้าวครับผมก็ กับข้าวก็ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงเนาะ ก็ซื้อทีเดียวเลยครับผมก็อยู่ในอยู่อยู่ในนี้หมดเลยครับผมเนาะ ก็อยู่ในนี้หมดเลยตอนอ่าเช้ากับตอนเที่ยงก็กลับถุงหนึ่งข้าวถุงหนึ่งนะ ก็แบ่งกินครับผมเพราะผมกินไม่เยอะ <laughs> นะ ก็ อากาศอ่าเหมือนฝนจะตกเหมือนเมื่อวานนี้เนาะเพื่อนพี่นะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมนะ ก็เหมือนเดิมครับผมผมก็มารอรถอยู่เหมือนเดิมเนาะตรงจุดเดิมที่เดิมครับผมเนาะ ก็ ให้ดูบรรยากาศเหมือนพี่นี่ ตรงตลาดปากทางเข้าตลาดเนาะตรง ทางทางเข้าลงจอดรถตลาดครับผม ที่จอดรถตลาดครับผม นี่ครับอันนี้ก็ติดถนนตรงนี้ เนาะ ก็ ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนพี่เนาะ ก็ ซื้อกับข้าวเมื่อกี้ครับผมได้กับข้าวแล้วก็ไม่ได้ไปทำที่ไหนครับผมทำอยู่ในร้านเหมือนเดิมทำบินดันเนาะ ก็รอรถครับผม ก็ อ่านั่งรถขี่รถไปกับเท่าเท่าแก่อ่า กับเฮียเล็กครับผมเนาะ ก็ ไม่มีอะไรครับผมก็แวะมาทักทายเช้าๆแบบนี้เนาะเพื่อนพี่ อ่าเพื่อนพี่ตื่นกันหรือยังครับผมเนาะเดินทางไปทำงานหรือยังไงครับผมเนาะ แล้วพื้นที่ไหนฝนตกบ้างก็ บอกกันได้เนาะเพื่อนพี่เนาะ ก็ ที่ผมไม่ตกครับผมแต่อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับผมก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนพี่ก็โอเคครับผมก็สวัสดีครับขอบคุณครับ